มาอัปเดตปากกระจับนะคะทำบนล่างนะคะ แล้วก็ยกมุมปากเดิมนะคะ แอบหนานิดนึงไม่เป็นทรงอะอยากให้ปากบางลง ให้มันดูธรรมชาติแล้วก็ดูหน้าหวานขึ้นนะคะ
รีวิวบีพราว
สวัสดีค่ะข้าวฟ่างนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตปากกระจับนะคะทำไป แปด เดือนแล้วนะคะทำบนล่างนะคะ แล้วก็ยกมุมค่ะ ปัญหาที่มาทำปากนะคะ เพราะว่าปากเดิมนะคะ แอบหนานิดนึง แล้วก็มันไม่เป็นทรงอะค่ะ อยากให้ปากบางลง แล้วก็เป็นทรง ให้มันดูธรรมชาติ แล้วก็ดูหน้าหวานขึ้นนะคะ ค่ะผลลัพธ์นะคะ ก็คือชอบมากเลยค่ะ ปากแบบว่าเป็นทรงมาก แล้วเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็มั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ การดูแลรักษาของข้าวฟ่างนะคะ ก็หมั่นทำความสะอาดนะคะ ทานยาตามที่คุณหมอสั่งเลยค่ะ หลังจากตัดไหมนะคะ ก็หมั่นนวดปากนะคะ เป็นประจำเลยค่ะ มันก็จะไม่เป็นไตนะคะ ปากก็ยังเป็นทรงสวยอยู่แบบนี้ค่ะ ทำไป แปด เดือนแล้วค่ะ ก็ยังเป็นทรงสวยอยู่ค่ะ